สวัสดีครับคุณผู้ชมก็เช้านี้ก็เจอผมครับอาร์ทคนรักเกษตรอีกเช่นเคยครับ วันนี้มากรีดยาง ทำกลางฟ้าครึ้มนะครับฝนจะตกนะครับแต่ว่า มันครึ้มแบบนี้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับบ้านผม ตกหนักแค่เมื่อก่อน ก่อนมันหยุดยาวครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับสาม สิงหานะครับ ก็เป็นวันทำงานกันละ เราก็ กลับมาจากการพักผ่อนนะครับผมก็ไม่ได้กรีดเลยครับเป็นอาทิตย์ละเพราะว่าฝนมันตกครับผมก็เลย ไปหาลูกสาวนะครับเดี๋ยวมาดูกัน คลิปนี้ก็ไม่พูดถึงเรื่องน้ำยางไหลไม่ไหลนะครับคลิปนี้จะมาดู การกรีดนะครับ ไม่ได้ถ่ายการกรีดให้ดูนานละ ก็ ฝนตกเยอะมากนะครับช่วงนี้ แต่ว่า ยางก็ ถามว่าไหลไหมก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มมาแล้วเริ่มไหลแล้ว ขออภัยนะครับ ถือกล้อง มันสายนะครับ มันก็โอเคครับมันก็เริ่มออกครับแต่มันมันก็ออกไม่เยอะ อันนี้ก็มีดที่สองนะครับหลังจากที่เก็บขายไป มันหยดไวนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ หยดไวหยุดไว หยดไวหยุดไวนะครับ ดูน้ำเต็มเลย ช่วงนี้ฝนเริ่มตกบ่อยนะครับหน้ายางก็จะเริ่มดำแล้ว ถามว่าดำไหมมันก็ไม่ดำแต่มันจะชื้นๆนะครับ หน้ายางเปลือกมันจะชื้น <coughs> ดูครับลาดำ ลาดำเยอะมากครับ ไม่ได้กรีดเป็นอาทิตย์เลยครับเจ็ดวันอะ เจ็ดวันเลยนะครับผมไม่ได้กรีด ตัวนี้ก็ออกช้าครับ ดูว่าน้ำยางเขาจะเริ่มมาตอนไหนนะครับเริ่มไหลดีตอนไหน ผมจะรอดู เพราะว่าใช้ ใช้แต่น้ำหมักล้วนๆเลยนะครับ จะว่าน้ำหมักล้วนๆก็ไม่เชิงครับเพราะว่าผมใช้เอเวอเรสต์ด้วยนะครับใช้ปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์ด้วย ในการบำรุงให้ธาตุอาหารเสริมอาหารรองของเขานะครับ เพราะว่าเราต้องให้สารอาหารให้ครบ หลักนะครับ ที่เขาต้องการนะครับ ธาตุหลักธาตุรอง ดูครับหน้ายางจากการ ฝนตกเป็นอาทิตย์นะครับ แต่มันแห้งแล้วนะต้นแห้งแล้วต้นมันแห้งแล้วแต่ว่า หน้ามันจะ ออกค้ำๆนะครับ นี่ เปลือก เปลือกเริ่มลอกแล้ว สร้างเปลือกใหม่ไวมากนะครับนี่ ลอกแล้ว เราไม่ต้องกังวลนะครับถ้าหน้าดำจากการ โดนน้ำฝนราดอะไรเดี๋ยวมันก็ลอกออกมาเองครับเนี่ยครับลอกออกมามันก็จะเป็นสีนี้ แต่มันจะไม่เป็นสีเนื้อไม้เดิมนะครับ เวลามัน งอกเต็มแล้วงอกแบบ เรากรีดทับอีกรอบได้อะมันจะเป็นสีแบบนี้แหละ สีน้ำตาลเข้ม ต้นนี้จะออกดีนะครับไหลไวด้วย ดูครับไหลตามมีดมาแล้วเห็นไหมครับ โอเคเลย ต้นนี้ก็ประมาณสามมีดเต็มนะครับนี่ อันนี้มีดเดียวนะครับเดี๋ยวมีดสองก็จะอยู่ประมาณนี้ละ ต้นนี้ออกดีมากนะครับ โซนเนี้ยออกดีโซนบันไดตรงกลางเนี้ยออกดี กับโซนบันไดตรงเนี้ย ก็เดี๋ยวขอพูดถึงการกรีดนิดนึงนะครับเพราะว่าเกริ่นไปเมื่อต้นคลิปนะครับก็คือ หลังจากที่ผมไม่ได้กรีดมาเป็นอาทิตย์นะครับ มันมีเชื้อรานะครับ เชื้อราตรงรอยกรีดของเราอะเราต้องกรีดให้ลึกนะครับ กรีดให้หนาเลยเห็นเห็นไหมครับเนี่ย ให้ดูมันจะมีราดำเห็นไหมครับ เราต้องกรีดให้ลึกให้หนาเลย นี่ครับกรีดเอามันออกไป เพื่อที่ป้องกันไม่ให้มันซึมเข้า เนื้อไม้ชั้นในนะครับนี่ เห็นไหมครับกรีดออกไปแล้ว ตัวนี้ก็ออกดีนะครับไหลเร็ว ไหลตามมีดเลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาพูด ประมาณนี้ครับเพราะว่า ห่างหายไปหลายวันไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ก็กลับมาสวนยางก็น้ำเต็มถ้วยเลยนะครับ ไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรมาด้วยก็ อยากถ่ายให้ดูนะเพราะว่า ไม่มีคลิปอ่าคลิปไม่ได้ลงนานนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูเล่นๆแล้วก็ พี่ๆน้าๆหรือน้องๆ คนไหนครับที่ว่ากรีดยางอยู่ ช่วงนี้ก็ ระวังด้วยนะครับเพราะว่าฝนจะราดนะครับของผมโดนไปครั้งหนึ่งละ โดนไปครั้งตั้งแต่กรีดมาได้โดนครั้งเดียวอยู่นะครับ โดนครั้งเดียวอยู่ แต่วันนี้ก็วันนี้น่าจะไม่ตกครับน่าจะครึ้มเฉยๆนะครับน่าจะยังไม่ตกเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ตกมันตอนบ่ายนะครับตอนนี้มันเพิ่งจะแปดโมงเองนะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวกรีดให้เสร็จก่อนนะครับเหลืออีกแค่โซนนี้โซนเดียวก็จะเสร็จละเพราะว่าโซนสวนส้มนี่ผมกรีดตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วนะครับ ผมกรีดกลางคืนนะครับโซนนู้นโซนนู้นก็เริ่มออกแล้วนะครับโซนนู้นอะออกดีละเริ่มออกดีละ หลังจากที่ใช้น้ำหมักมา สามสี่รอบแล้ว เพราะว่าผม ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกรอบนะที่ผมพ่นนะครับผมแต่รอบหลังๆนะผมไม่ได้ผมไม่ได้สะพายเป้นะ ผมใช้ใส่ป๊อกกี้เอา ใส่ป๊อกกี้พ่นเอานะครับเพราะว่าผมพ่นเฉพาะหน้า ผมพ่นเฉพาะหน้าตรงนี้ครับ ตรงรอยกรีดหน้าจนถึงข้างล่างรอยกรีดนิดนึง ผมใช้ น้ำหมักใส่ป๊อกกี้พ่นเอา เพราะว่าผมจะสลับพ่นทั้งต้น เพียงแค่เดือนละครั้งนะครับก็คือต้นเดือนผมก็จะพ่นทั้งต้นเลยอันนี้ผมก็เพิ่งพ่นไปก่อนที่ ก่อนที่ผมจะ หยุดยาวนะครับเพราะว่าฝนตกใช่ไหมผมก็เลยถือโอกาสพ่นเลยนะครับ อันนี้ก็หลังจากที่พ่นไว้เป็นอาทิตย์ละก็เพิ่งจะเริ่มกรีดเดี๋ยว จะลองดูว่าหลังจากที่พ่นทิ้งไว้แล้วไม่ได้กรีดแล้วมากรีดวันนี้น้ำยางจะออกเยอะไหมนะครับเดี๋ยวต้องมาคอยดูเพราะว่าผมพ่นโซนนู้นอ่ะ แล้วผมหยดกดเมื่อเมื่อวานผมผมเริ่มกรีด หกโมงนะครับเมื่อวาน ก็ หยดกดทำอะไรเสร็จก็สามทุ่ม ก็เริ่มออกดีครับเริ่มออกดี แต่ยังยังไม่มากเท่าไหร่ก็มาเรื่อยๆนะครับยังหยุดไว หยดแล้วก็หยุดไวครับหยุดหยดไวหยุดไวนะครับหยดไวหยุดไว เนี่ยครับเห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูติ๊ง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 เลย เห็นปะ หยุดไวนะครับ แต่มันก็หยุดไว ครับก็มีประมาณนี้ครับก็มาพูดคุยกัน ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาให้ดูน้ำยางหลังจากที่ผม อ่า ฉีด พ่นน้ำหมักเอาไว้นะครับหลังจากที่ไม่ได้กรีดมาเจ็ด เจ็ดวันอาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะคลิปหน้าจะทำให้ดูแต่คลิปนี้ยังยังไม่ทำนะครับคลิปนี้ก็มาคุยกันแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ